กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมลุงมาร์ค จากช่อง YouTube Makguner นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงวิธีการเก็บรักษากระสุนนะครับ ให้อยู่คงทนและยาวนาน ให้ไม่เกิดความชื้นนะครับ เพราะว่าศัตรูอันดับหนึ่งของกระสุนปืนเล็กนะครับ ก็คือความชื้นนะครับ มาพูดถึง สาม ข้อนะครับ ที่เป็นสิ่งที่จะป้องกันความชื้นได้คือ หนึ่ง ครับ ให้เก็บกระสุนในหีบโลหะที่มีขอบยางนะครับ ถ้าหากว่าเป็นกระสุนที่มีเศษแบบนี้นะครับ ที่เรายิงแบบหมดไม่หมดกล่องนะครับ เราก็ควรเก็บไว้ในถุงซิปล็อก ประมาณนี้ก็ได้นะครับ สำหรับที่ผมมีอยู่ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป หรือว่าตามกลุ่มเทคนิคอลต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับ ถ้าหากไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดกล่องกระสุนนะครับ ให้รักษาแพ็กเกจจิ้งของกระสุนไว้ตามเดิมของที่มาจากโรงงานนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นก็ไม่ควรไปแกะมันออก และข้อที่สาม ขออภัยครับ ข้อที่สามก็คือไม่ควรสัมผัสกระสุนด้วยมือเปล่าโดยตรงนะครับ เว้นแต่เราจะนำกระสุนนั้นๆไปใช้งานจริง โอเคครับ ทีนี้พูดถึงตัวกระสุนที่ผมมีอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระสุนหลักๆที่เป็นแต่ละประเภทในกลุ่มนักยิงปืนที่รู้จักกันดีนะครับ เริ่มด้วยตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระสุนชนิด JHP นะครับ เป็น Jacket Hollow Point ก็คือเป็นกระสุนหัวรูนั่นเองนะครับ เป็นลักษณะนี้ ต่อมาตัวที่สองนะครับ ก็เป็นกระสุนชนิด Lead Round Nose นะครับ ซึ่งจะเป็นหัวตะกั่วหรือลูกซ้อมที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ หลักๆก็ จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ที่สังเกตก็คือ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า จะมีสีแดง อยู่ที่ขอบ ไพรเมอร์นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ขอบ ซึ่งจากที่ผมได้ลองสังเกตดูนะครับ กระสุนตัวนี้จะมาจากโรงงานจะมีสีแดงตรงนี้ให้เลยนะครับ ซึ่งเป็น เหมือนเป็นกับ เหมือนกับสารกันความชื้นนะครับ ซึ่งเป็นของ พี เอ็ม ซี นะครับ แต่ว่าตัวนี้ จะเป็นของ ยู เอส เอ นะครับ หรือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ เก้า มอมอ Ruger ยู เอส เอ จะไม่มีนะครับ จะไม่มีสีแดงอยู่ ซึ่งจากที่ผม ค้นหาข้อมูลมานะครับ ของตัว พี เอ็ม ซี นะครับ ซึ่ง พี เอ็ม ซี นี่ก็ จะเป็น โรงงาน ผลิตที่ชื่อว่า พงสัน พุงสัน คอร์ปอเรชั่น นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันอ่านสะกดออกเสียงยังไงนะครับ เพราะว่ามันสะกดด้วยตัว P O O N G S A N ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เป็นบริษัทที่รับเหมา เกี่ยวกับทางการป้องกัน ประเทศของเกาหลีใต้นะครับ ในการทางทหารทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นของ ยู เอส เอ ตามที่บอกนะครับ และ สำหรับ เจ เอช พี ก็เป็น ยู เอส เอ เช่นเดียวกัน เป็นหัวรูนะครับ เป็น ยู เอส เอ เช่นเดียวกัน ซึ่งจะไม่มีทั้งสองเลยนะครับ ทั้งหัวรูและก็ เป็น lead round nose นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมแนะนำเป็น กระสุนจริงไปหรือยังนะครับ กระสุนจริงตัวนี้ก็เป็น เจ เอช พี นะครับ อ้อขออภัยครับ เป็น FMJ นะครับ เป็น Full Metal Jacket หรือบ้านเราเรียกว่ากระสุนจริงนะครับ เป็นจาก ยู เอส เอ จะไม่มีขอบสีแดงเหมือนกัน ทีนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำด้วยการใช้สีทาเล็บนะครับ เพื่อเคลือบ ตรงขอบ primer ระหว่างรอยต่อ primer และจานท้ายกระสุนนะครับ ให้มีสีแดงเหมือนกับของตัว พี เอ็ม ซี นะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีหลักๆเลยก็คือ เป็นสีทาเล็บตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สีทาเล็บ แล้วก็เป็นน้ำยาล้างเล็บครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำที่ตัว เอ่อเป็น Lead Round Note นะครับ เป็นลูกซ้อม จาก ยู เอส เอ นะครับ ขออนุญาตวางในลักษณะนี้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดพูด วกไปวนมาพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเป็น ช่องน้องใหม่ก็เพิ่งหัดเริ่มทำคลิปนะครับ ก็มาเริ่มที่ นำสีลงไปเลยนะครับ เขย่านิดนึง ปาดพอประมาณนะครับ แล้วก็ แต้มลงไป ที่จานท้ายกระสุนเลยนะครับ ทั้งตัวอักษรก็ได้นะครับ หรือว่าจะแค่ขอบไพรเมอร์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ใช้ ตัวน้ำยาล้างเล็บนะครับ แต้มลงไปที่กระดาษทิชชู่นะครับ ใช้เพียงนิดเดียวนะครับ แล้วก็ปาด ออกเบาๆ ลักษณะนี้ครับ ถ้าทำใหม่ๆก็อาจจะมีมือเลอะเทอะนิดนึงนะครับ ซึ่งจะได้มาลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกันความชื้นให้ตัวกระสุนของเรานะครับ เมื่อเทียบกับอของตัว พี เอ็ม ซี นะครับ ผมคิดว่ามันใช้งานได้นะครับ ดีกว่ามันไม่มีอะไรอยู่เลย แถมได้ความสวยงามนะครับ กับตัวอักษร เก้า มม Ruger ยู เอส เอ เป็นสีแดงนะครับ สวยงามครับ และช่วยกันความชื้น ทีนี้มาลองกับตัว JHP เหมือนกันนะครับ ลองทำดูครับ เหมือนเดิมครับ ใช้สีทาเล็บนะครับ แต้มลงไปเลย แต้มลงไปที่จานท้าย พี่ๆบางท่านอาจจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดลงไปก่อนเลยแบบ ไม่ใช้น้ำยาทาเล็บนะครับ เอ้ยน้ำยาล้างเล็บนะครับ แล้วค่อยใช้น้ำยาล้างเล็บอีกทีหนึ่ง ลูบไปเบาๆนะครับ ในลักษณะนี้ครับ กล้องไม่โฟกัส ได้เช่นเดียวกันนะครับ สีที่ลงเหลือมันจะอยู่รอยต่อระหว่างไพรเมอร์และจานท้ายกระสุนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ได้เช่นเดียวกัน เป็นการสาธิตนะครับ อาจจะทำไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ ซึ่งผมตั้งใจไว้ว่าผมจะทำทั้งหมดของลูกจริงนะครับ ทั้งกล่องนี้ จะทำทั้งหมดเลย ก็อย่างน้อยก็เป็นความมั่นใจอีกระดับหนึ่งนะครับ ดีกว่าแบบที่มันไม่มีสีแดงแบบนี้เลย อันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามีสารกันชื้นชนิดอื่นที่เป็นแบบใสหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองทำกันดูได้นะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้ครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ สวยงาม ทำให้สวยงามด้วย อืม ทีนี้ผมจะมาแนะนำอีก อ่า กระสุนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมมีเอาไว้ซ้อมเทรนนิ่งนะครับ เป็นกระสุนไดไฟ เป็นกระสุนเลเซอร์นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ เปิดออกมานะครับ เป็นของ จี เอฟ Tactical นะครับ เก้า มอมอ จะใช้ถ่านเป็น สาม ก้อนนะครับ เป็นก้อนเล็กๆ เล็กๆลักษณะนี้นะครับ ใช้ถ่าน แอล อาร์ หกสองห้า นะครับ สาม ก้อน อันนี้คือจะแถมมาในกล่องเลย วิธีการใช้งานก็คือหมุนตัวนี้นะครับออกมา แล้วใส่ให้ถูกด้านนะครับ ขั้ว ขั้วลบนะครับ เข้าไปก่อน ตามสัญลักษณ์นี้นะครับ แล้วก็ปิดลงไป หมุนจนสุดนะครับ เมื่อเข็มแทงชนวนนะครับ มากดก็จะมีเลเซอร์ออก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวครั้งถัดไป ผมจะมาทำคลิปแนะนำการใช้ตัวเลเซอร์นี้นะครับ กับแอปพลิเคชัน เพื่อให้เราสามารถทดสอบยิง ไม่ใช่สิครับ เป็นการซ้อมไดไฟด้วยกระสุนเลเซอร์ จากที่บ้านนะครับ ซึ่งเพราะว่ากระสุนมีราคาค่อนข้างแพงครับ แล้วก็เราไม่มีเวลาที่จะไปซ้อมที่สนามนะครับ บวกกับข้อกฎหมายต่างๆ ที่เราแทบจะไม่สามารถนำปืนออกไปทำอะไรได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีครับที่ให้เราสามารถซ้อมยิงปืนอยู่ที่บ้านได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียค่ากระสุนนะครับ ของแถมก็จะมีมาให้เป็นถ่านอีกสองชุดนะครับ ทั้งหมดสามชุด แล้วก็ตัว ตัวจานท้ายนะครับของ อ่า กระสุนเลเซอร์ครับ อีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน ใช้งานได้นะครับ ลักษณะนี้ ด้านท้ายจะเป็นลูกยางนะครับ ซึ่งมีข้อดี ไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากกระสุนที่เป็นลูกดัมมี่นะครับ อาจจะใช้ซ้อมในลักษณะการซ้อมแบบยุทธวิธีนะครับ เช่นการรีโหลดลูก การเปลี่ยนแม็ก การบรรจุกระสุนอะไรนี้อย่างแบบนี้นะครับ ก็คือจะใช้ตัวกระสุนไดไฟตัวนี้ ควรมีติดปืนไว้สักสองลูกแบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีรูตรงนี้นะครับ กระสุนตัวนี้ปลอดภัยนะครับ เป็นแค่เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมทั้งก้อนเลยนะครับ แล้วก็มีลูกยางด้านท้าย โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดแชร์ก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ